สวัสดีครับวันนี้เราอยู่นาโก
อยู่ที่ไหนครับ
nagoya
<laughs> วันนี้เราไปไหน
อควาเรียม
เอ้ย พิพิธภัณฑ์ใช่ไหม ไปไหนไปไหนวันนี้ไปไหน
อาจารย์
<laughs>
อาจารย์
ไปดูอะไร
อาจารย์
<laughs> โอ้หมาไม่ต้องใช้เงาก็เห็นแล้วเนี่ยหมาเล
ว้าว
โอ้โหเลเลเดียวก็แย่แล้วมีสามเลเลย
เป็นลมไปดีกว่า
ถามมาม่าก่อน
<laughs>
มีสามเลนนี่ถามมาม่าก่อน
ไหนมันเป็นยังไงโลกมันเป็นไงอันนี้เป็นไง
จบที่สี่
โอ้
ทำให้ตัวอ้วนขึ้น
อ้วนขึ้นเหรอ
ว้ายเลตัวเท่าฟ้า
แล้วดูดูป๊าป๊าที่ป๊าป๊าก็หนาขึ้นไปใหญ่เลยเห็นไหม
หุ่นดีอ่ะ ดูสิไอ้ยาเลสูงขึ้นหุ่นดี
ถอยไปดูป๊าป๊าผอม โอ้
อันนี้คือความใฝ่ฝันป๊าป๊า จ้าอุ๊ยอันนี้มาบาขาสั้นมาก ขาสั้นมาก
อุ้ย ไหนเลสั้นวะ เฮ้ยอะไรเนี่ย
รถไฟสมัยก่อน
หรอเขาเรียกหัวรถจักรเปล่า
ไออันนี้คือ
เขาวิ่งด้วยอะไรรู้เปล่าเลรู้เปล่า
ไม่รู้อะ
สมัยก่อนรถไฟวิ่งด้วยอะไรรู้ป่ะ
ได้ไหมแมวเหมียวแมวเหมียว
เขาใส่ถ่านหินเข้าไป
เติมอะไร
ถามอีก
ใช้ความร้อน
เออแกงเหมียวแช่อวน
ฟ้าหนูขอนั่งได้ไหมหนูเมื่อยก่อน
โอ้โหมาพิพิธภัณฑ์เมื่อยซะแล้ว
ทำอะไรหนูเมื่อย อยากไปเล่นทะเลโล
พอ
อ่ะ
พอ พอ พอรู้ไหมว่ารถไฟเมื่อก่อนเขาวิ่งยังไง
วิ่งด้วยอะไรใช้อะไรเป็นเชื้อเพลิง
หัวรถไฟน้ำใช้อะไรเป็นเชื้อเพลิง
ค่ะไอ้
ถ่านหินนี่ไงหลัง
นี่ไงเขาใส่ถ่าน
หลังเนี่ยเขาใส่ถ่านเห็นไหม เนี่ยเขาแบกถ่านไว้แล้วเขาก็เติมเข้าไปเติมเข้าไป ตอนป้ารู้ว่ามีหนูว่าหนูตัวเท่านี้ สี่ถึงเจ็ดสัปดาห์
ตอนแรกเอามาเป็นอย่างนี้
ตอนนั้นมันนิดเดียวยังไม่ค่อยรู้สามสัปดาห์
มันก็ตื่น
นี่แล้วเลก็ค่อยๆตัวอย่างนี้
เออมาใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น
จนมาสุดท้ายก่อนผ่าคลอด
ตรงนี้เลย
ใช่ไหนตัวเท่าไหน
เลผ่าคลอดที่สามสิบเก้าวีคสี่วันแต่นะ
อืม ใช่
สามสิบแปดวีคสี่วันเอาใหม่
หิวไหม
ไม่
ง่วงไหม
ไม่
เลไหม
ไม่
เที่ยวไหม
ไม่
กินหนมไหม
ไม่
กิน เอ็ม แอนด์ เอ็ม ไหม
ไม่
กินเตี๋ยวไหม
ไม่
ไม่สักอย่าง ไปสนามเด็กเล่นไหม
ไป
<laughs>
หนูกำลังจะไปเลโก้แลนด์หนูต้องขึ้นรถไฟด้วย เดี๋ยวขึ้นรถไฟกันแล้ว บ๊ายบาย
อยู่ไหนแล้ว
อยู่เลโก้แลนด์ นี่อยู่ที่เลโก้แลนด์แล้วครับ เรากำลังจะไปดูเลโก้
นะ
ที่นี่มีเลโก้หลายอันเลย
โอ้โหมันเป็นยังไงบ้างเนี่ย
มันมีเลโก้หลายอันเลยไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร
มันเป็นเมืองเลโก้เลย
ใช่
ชอบไหม
ชอบมากเลย
อ่ายื่นไกลๆหน่อยไม่เห็น ถึงแล้ว เลจะไปเล่นใช่ไหม
ถึงแล้วเลโก้ ใช่
แล้วจะไปเก็บภาพให้ดู โอเคเปล่า
โอเค
เริ่ม
ไปก่อนอีกหนึ่งตัวแล้ว
แค่เริ่มก็สนุกแล้วป่ะ ตัวอะไรเนี่ยอันนี้ตัวอะไร จำชื่อไม่ได้แล้ว ใช่ป่ะ เลรู้เปล่า อันนี้เป็นเลโก้อะไร อันนี้เป็นเลโก้ดูโป้ และเลรู้ว่ามีกี่ชิ้น
พาไปดูซิ
มีสองแสนมีสองแสนกว่าชิ้น เอ๊ะเขียนอยู่อย่างนี้เห็นป่ะ นี่ สองแสนกว่าชิ้น ไม่ดิ
มันต่อเลโก้จริงเหรอ
จริงนี่มันคือเลโก้ดูโป้ไง ชิ้นใหญ่ไงเห็นเปล่า
เมื่อไหร่ไม่ได้โกโก้ล่ะ
ก็หนูก็ชอบเลโก้ดูโป้ใช่ป่ะ
ใช่เลโก้จริงจริงเหรอ
จริงๆ
ของจริงเลยเหรอ
โน่นต้นซากุระก็เลโก้เห็นป่ะ
<laughs> เลเล <laughs> เด็กๆหัวใจวายหัวใจวาย พอเพียงบอกหัวใจวายอีกแล้ว ฝั่งขวาเขาสนุกกันมากเลยนะ
นี่รอมาทั้งวันเพื่ออันนี้เลยใช่ไหมแล้วเจอยัง
เจอแล้ว
อยู่ไหน
นี่
เนี่ยเหรอที่อยากได้
มีว้ามีเด็ก happy หนึ่งอัตรา
กำแน่นๆอ่ะพูด
เฮ้ยเจออะไรอ่ะ
ตอน ตอนนี้มีของที่เลชอบแล้วครับอยู่นี่
อันนี้เหรอ ใช่เหรอ
ใช่
แล้วอันไหนอีก
ไหนอีก
มีแค่นี้
ไม่ละอันนี้ด้วยหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ด้วยใช่ไหม
อ๋อเหรอ
ใช่ป่ะสองอันอยู่ shelf เดียวกันไม่ต้องตามหาเลยอ่ะอยู่ที่ไทยมามาเปิดที่ Shopee ให้ยังไม่เจอเลย
เนี่ยเหรอที่เลอยากได้แค่เนี้ย
สองอันเนี้ยแหละ
ผู้ดำเนินรายการไปแล้ว <laughs> โอ้โหเนี่ย ไปแล้วเพื่อนไปแล้วทำไง <laughs> เพื่อนไปแล้วเจอกันพรุ่งนี้แล้วกันนะ
เขาซื้อของให้แล้วนะ
See you tomorrow
Yeah.
now.
<laughs>
ไปที่ไหนนะครับ
สกีรีสอร์ท
ว้าวไปทำอะไรอะสกีรีสอร์ท ไปเล่นอะไร เล่นอะไรคะ
หิมะแค่โล
นี่ทำมืออ๋อจะปั้นปั้นอย่างนั้นทำมืออย่างนั้นนี่คืออะไรจะไปปั้นอะไร
ไม่รู้แม่
อ๋อซ้อมท่าไว้ขนาดนี้เลยเหรอ เราเห็นหิมะลิบๆแต่ในกล้องเห็นไหมนะ ผู้ที่อยากมาเห็นหิมะ ตอนนี้ก็คือ ตอนนี้ก็คือป๊อกอยู่นะคะ <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยไปดูใกล้ๆ
เป็น snow ที่โคตรร้อน ดูดิ <laughs> ดูแต่งตัวดิ <laughs> ดูป้าแต่งตัว โคตรชิล <laughs> แดดแรง แดดแรงวันนี้แดดแรง มันใกล้ไอ้นี่แล้วแหละ เขาใกล้จะปิดแล้ว ที่ทาคายามะ ป้าป่วย ยังนอนตาแป๋ว ดูเด็กกำลังจะเล่นกัน เด็กไม่เคยเล่นกัน โอ้โห อันนี้ อันนี้สนุกกว่าลูก ลูกยังไม่มา แม่ไปก่อน <laughs> เอ้ย เลเล มาแล้ว เออ เอ้ย ไปขึ้นมาอีก สนุกไหมครับ สนุกไหมสกีแรก <laughs>
บอกว่าตอนนี้ร้อนมากค่ะ เสื้อที่เอามานั้น ใส่ตัวเดียวนะ ไม่มีข้างในยังร้อนขนาดนี้
เอ้ย แม่ไปไหน แซงแล้ว วะด้วย
เป็นไงคะเล่ ฟินไหมคะวันนี้ เล่นหิมะครั้งแรกเป็นไง
snow แท้ โอ้ยสามคนหลังเลยนี่
ใช่
First snow
อืม โอ้โห ลงมาหิวกันเป็นแถวนะคะ กินเสบียงกันเป็นแถว
แม่กล้วยสองลูกเลยแม่
โอ้โห โอ้เลชอบยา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 ยชอบมาม่าป๊าป๊าก็ happy
ถ้าหนูชอบมาช่วงท้ายๆ snow อย่างนี้ได้ไหมลูก ป๊าไม่ชอบหนาวมาก
<laughs> จะบอกว่า
ครบทุกฤดู
ย่าย่ายายายน้องเล ได้เห็นหิมะเป็นครั้งแรกไม่พอได้เห็นโมเมนต์หิมะตกแบบบางเบาเป็นครั้งแรกด้วย
เลเห็นป่ะลูก
เลก็เห็นเพราะว่าแต่ว่ามัน
มันเป็นยังไงเลมันเป็นไง
ตกเหมือนไงดีเหมือนสำลีเนาะป่ะแต่เป็นอันเล็กๆเพราะว่ามันตกอยู่แค่ประมาณชั่วโมงนิดๆไม่ได้จับมันมันไม่ได้ปลิวเข้ามาใน
แล้วเลได้จับไหม เลได้จับไหมลูก มันก็คือเกล็ดน้ำแข็งอะ
ใน ใช่ ได้เห็นหิมะกันแล้วนะทริปที่สอง วันนี้เขาบอกว่าจะเป็นวันที่หนาวที่สุดใน เจ็ดแปด วันที่เรามาแต่เมื่อวานเราสัมผัสหนาวสุดๆไปแล้วแหละพอตอนกลางคืนฝนก็ปล่อยๆวันนี้เราจะพาเด็กๆไปเล่นกันต่อที่สวนสาธารณะ อยู่เรามาทำอะไร ฮะเพิ่งตื่น มาม่าพาเลยมาแวะไหนรู้ไหม รู้ไหมครับ สวนสาธารณะนาการะไปดูดิในสวนสาธารณะมีอะไรไปแล้ว เครื่องติดแล้วครับ เริ่มวิ่งไปเล่นคนเดียวแล้วครับ <laughs> ขึ้นไปทางนี้เปล่า
เลป้าให้ดูต้นไม้ดอกไม้อันหนึ่งแล้วให้เลดูว่าเหมือนอะไร เนี่ยเหมือนอะไร
ตาตา
แล้วตรงไหน
ปากจมูก
เหมือนหน้าคนมีหนวดใช่ไหม เหมือนว่าดูนี่ลองดู ไป
มันก็เหมือนคนเศร้านะที่
ยังไงเศร้าไง
เนี้ย
<laughs> โอ้ตอนนี้เลมาทำอะไรที่นี่ครับ
มาดูค่ายิง
โอ้
แอดแลนดิ้ง
เหรอ
หลงแรง
เออ ใส่หมวกใส่หมวก
เดี๋ยวสิลูกก็ต้องรอ
คิดถึงงานป่ะ
คิดถึงการท่องเที่ยวที่ได้ขึ้นเครื่องบิน <laughs>
คิดถึงงานแล้วกลับมาทำ <laughs> เขาไม่รับคนแก่นี่ลืมไป
ไม่เป็นไรชอบอยู่ให้สามีเลี้ยงไปเรื่อยๆ
<laughs> วันสุดท้ายก่อนกลับบ้านนะ เรียบร้อย เฝ้าพระอินทร์ เหนื่อยแหละวันเนี้ย มันก็เหนื่อยทุกวันแหละ อ่ะเริ่ม
วันนี้เราจะกลับบ้านแล้วค่ะ
กลับไหนอ่ะ
ไทยไงค่ะ
สนุกไหมทริปนี้สนุกไหม
สนุกมาก
เล่นเต็มทุกวันเลยปะ
เบื่อ
ชอบที่ไหนสุด
ที่เลโกแลนด์
จริงป่ะ เราได้เลโก้มาปะ ชอบเลโก้ที่เดียวเหรอ
ค่ะ ตอนนี้เลอยู่บ้านและตอนนี้เลกำลังจะแกะ
อืมทริปนี้เป็นไงให้กี่คะแนน สิบเต็มเลยไหม
สิบหก
สิบหกเต็มสิบเลยเหรอ สุดยอดสิบหกสิบหก อ่างั้นฝากบอกคนดูหน่อยบอกว่าอย่าลืมติดตามเลอีกนะครับ โอ้โหกระซิบสะดังเลยบ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบาย
เออ